สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการอัปเดตโปรแกรม PDSTaxPro นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ ขั้นตอนที่สองก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์อาจารย์วีรพงศ์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 อาจารย์ A J J A R N V W E R A P O N G dot com แล้วเลื่อนมาด้านล่างนะครับจะมีตัว อัปเดตซึ่งจะบอกวันที่ด้วยนะครับ คลิกขวานะครับ ที่ตัวอัปเดตบันทึกไฟล์เป็น ทำตามขั้นตอนเลยนะครับบันทึกไฟล์เป็นทีนี้เราบันทึกแล้วเนี่ยก็ เอาไปไว้ที่ ที่ไหนดีเอาไว้ที่ ไดดีนะครับเอาไว้ง่ายเลยนะครับไว้ที่ไดดีเลย ก็จะมาอยู่ด้านล่าง บางคนก็ จะโผล่ไม่โผล่อ่ะมาที่ไดดีเลยนะไปที่ This พี ซี แล้วไปที่ไดดี ครับมี PDSTaxPro อัปเดตอยู่ครับ คลิกขวา Extract to PDSTaxPro Update เปิดขึ้นมาเลยนะครับเข้าไปข้างในนะครับเข้าไปข้างในนะ ถ้าโปรแกรมเราติดตั้งที่ไดซีดูดีๆติดตั้งไดซีดูตรงไหนก็คือจะมีคำว่า เอ็ม เอส โฟร์ อันนี้ถ้าอยู่ไดซีโอเคนะปกติจะอยู่ที่ที่ไดซีแต่ถ้ามีบางเครื่องนะครับอาจจะลงไว้ที่ไดดีนะที่เปิดวันนี้ผมทำไว้สองสองสองที่นะฮะ ไดดีหรือไดอี บางทีอาจจะไปไว้ที่ไดอีด้วย ครับฉะนั้น เวลาเราอัปเดตนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านลงที่ไดดีหรือไดอีก็ให้ไปแก้ไขที่ขวาที่อัปเดตที่แท็กแล้ว แก้ไขเป็นได ดีตรงนี้นะ พิมพ์เป็น D หรือพิมพ์เป็น E นะครับแล้วก็เซฟ แล้วก็รัน นะครับแต่ทีนี้เปิดว่าผมเนี่ยเป็นได C นะครับผมไว้เดิมเดิมได C นะครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเลยครับ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ ไปเปิดใช้โปรแกรมตามปกติ นะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์นะใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปตอบคำถามให้สำหรับวันนี้มีแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ